ค้ำกับดินนะครับ ฟึบได้ไม่ได้ฟึบเนี่ยครับยกขึ้นมาเลยครับ นี่ครับ โอเค สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ลุงพลจะมารีวิวกางทาร์ป Vidalido ให้ทุกคนดูครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาด 5 เมตรคูณ 4.4 เมตรครับใน 1 เซตนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างมาชมกันเลยครับ ชิ้นที่ 1 ทาร์ป ชิ้นที่ 2 เสาค้ำยาว2เมตร40 เซน2ชุด ชิ้นที่ 3 ค้อน ชิ้นที่ 4 สมอบกความยาว 25 เซนจำนวน 8 อันนะครับ เชือก 8 เมตร 2 อัน เชือก 3 เมตรครึ่ง 4 อัน แล้วก็จะมีจุกกันฟ้าผ่า 2 อัน แล้วก็มีกระเป๋า 1 อัน เมื่อรวมทั้งหมดอยู่ในกระเป๋าความหนักจะอยู่ที่ 6.2 กิโล เมื่อเก็บเสร็จทั้งหมดนะครับความยาวของกระเป๋าจะอยู่ที่ 72 เซน ครับผม ส่วนตัวนี้ ค้อน มันเบานะครับมันตอกได้เฉพาะพื้นที่นิ่มๆลุงพลซื้อค้อนมาเพิ่มนะครับ ส่วนอีกตัวนี้ เป็นเสาค้ำ ความยาว1เมตร80 เซนกับ1เมตร75 เซนตัวนี้ลุงพลซื้อมาเป็น option เพิ่มเดี๋ยวจะกางให้ดูเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นสมอบกเพิ่มครับ โอเคป่ะ ทุกคนลุงพลลืมบอกราคาไปครับทั้งหมดเนี่ยครับลุงพลซื้อมาชุดละ 2,600 บาทนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวมาเริ่มกางกันเลยครับ step แรกนะครับกาง tarp ก่อนเลยครับคลี่ออกมาครับ เมื่อเราหาแนวเสร็จนะครับเราก็ คลี่เลยครับ คลี่ให้มันเป็นทรงก่อนนะ tarp ตัวนี้ กางค่อมกับ เต็นท์ Vidalido Instand ไซส์ L ได้สบายๆเลยครับ ชุดเก่งของลุงพลเลยครับ ตัวนี้นี่ โอเค นี่ครับ ขึ้น tarp ไว้ในลักษณะนี้ก่อนครับ โอเค step ต่อไป มาขึ้นเสากัน เสายาว2เมตร40จะมี2ต้นนะครับ1ต้นจะมีด้วยกันอยู่4ท่อนครับ นี่ครับมันจะเป็นคลิปล็อกแบบนี้ อ่ะแม่ซูมมาคลิปล็อกตัวนี้นะ นี่ครับ เสามีความหนา25 มิลนะ นี่ครับ แล้วก็ต่อไป4เส้น บนสุด เสร็จแล้วต้นที่1นี่ครับ กด ปึ๊บ โอเคเรียบร้อย ส่วนเชือกนะเชือกที่ลุงพลบอกครับมันจะมีเชือกอยู่6ตัวนะครับที่แถมมาเชือก2ตัวตัวนี้ก็คือเชือกความยาวอยู่ที่8เมตรเนี่ยเขาจะ มัดจุก จุกนี่ครับเขาจะมัดจุกตรงกลางแล้วก็ มาให้เราแล้วครับเพื่อใส่ กับตัวนี้ เนี่ยครับ ประมาณนี้ แล้วก็แยกเป็น2อันไปเดี๋ยวลุงพล ขึ้นโครงเลยนะครับเอาจุดนี้ก่อนง่ายๆนี่ครับ บนแจ้งนิดนึงนะนี่มีทริคอยู่ตรงนี้ครับ การใส่ตรงกลางนะ ใส่แบบนี้ แล้วก็เอาเชือกเนี่ย เอาหูไว้ข้างบนนะครับแบบนี้ถือว่าถูกต้องเมื่อลมพัดลมอะไรเมื่อเราขึงตึงอะครับจุดนี้มันจะไม่หลุด บางท่านนะครับสำหรับมือใหม่ จะเอาเชือกใส่ก่อน แล้วใส่แบบนี้ <laughs> แบบนี้หลุดนะทุกคนต้องเอา อันนี้ใส่ก่อน แล้วก็แบบนี้ จะค้ำแบบนี้ แบบนี้นะถือว่าถูกต้องโอเคไป สวัสดีครับเมื่อใส่ ตัวนี้เสร็จนะ เนี่ยครับมันจะเป็นแบบนี้ นี่ สองแฉกนะครับ ลุงพลจะยืนตรงนี้เลยครับเนี่ยครับเทคนิคนะครับการขึ้นทาร์ป1คนก็ขึ้นได้นะครับตั้งไปก่อนครับเดี๋ยวเรามาจัดเซตทีหลังได้ลุงพลจัดประมาณ1 ก้าวครึ่งนะนี่ครับ1 ก้าวครึ่ง ยืนอยู่ตรงนี้นะยืนตรงปลายเสา1 ก้าวครึ่ง1ครึ่ง ดึงให้ตึงเลยครับประมาณนี้ ให้มันอยู่ในระดับเดียวกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับสมอบกนะครับ เราใส่ไว้ก่อนเลยนะครับ45 องศา เราใส่ไว้ก่อน นี่คือการขึ้นโครง เนี่ยครับสมอบก2จุด วันนี้นะครับ นี่45 องศา เดี๋ยวแม่ซูมนี้หน่อยครับมันจะออกมาเป็นรูปแบบนี้ นี่ครับ แบบนี้เลย นะครับ ไป เดี๋ยวขึ้นอีกฝั่งหนึ่งกันเอาเชือกไป นะครับ เหมือนเดิมครับ ตัวห่วงเข้าก่อนตัวเชือกตาม นี่คือที่ถูกต้องนะครับแล้วเราก็ดึงมา ค่อยคลี่ออกมานี่ แยกเป็น2อันนะครับ เหมือนเดิมครับนี่เมื่อมาอย่างนี้ยืนตรงกลาง1 ก้าวหรือ1 ก้าวครึ่งก็ได้ครับ ลักษณะนี้ ฟึบ นี่ครับ1 ก้าวหรือ1 ก้าวครึ่งก็ได้ครับ นี่ครับประมาณนี้ มันจะอยู่ในระดับเดียวกันนะครับก่อน ฟึบ ตอกให้จมดิน โอเค step ที่2เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ step ที่3ยกเสาขึ้นมาเลยทุกคน ยกเลย ฟึบเนี่ยครับยกขึ้นมาเลยครับ นี่อันนู้นจะเคลื่อนเยื่อนยังไงไม่เป็นไรครับ ยกขึ้นมาเลยครับ นี่ครับ โอเค ยกขึ้นมาอ่ะไปฝั่งนี้ต่อ เดี๋ยวแม่ซูมให้ทุกคนเห็นโดยกว้างด้วยนะครับมันจะเป็นแบบนี้ <laughs> เห็นไหมครับเป็นลักษณะนี้ แบบนี้เลยครับนี่ ยกขึ้นมาเลยครับ ยกขึ้นมาเลย ยกโดยใช้ปลายเนี่ยค้ำกับดิน นะครับ ฟึบ ได้ไม่ได้ไงเราขยับ จุดนี้ได้ขยับล่นเชือกล่นขาออกได้นะครับล่นเข้าล่นออกได้อ่ะ โอเค โอเคเนี่ยครับประมาณนี้ โอเคครับทุกคนตอนนี้ลุงพลตั้งเสากลางเรียบร้อยครับเนี่ยครับ ไม่ยากครับตั้งเสากลางแบบนี้อ่ะแม่น้อยตามมาเลยนี่ให้เห็น ตั้งเสาค้ำเรียบร้อย มันจะเป็นลักษณะนี้เห็นไหมครับ ตั้งทาร์ปคนเดียวก็ตั้งได้ทำแบบลุงพลใน step 1และ step 2เดี๋ยว step ต่อไปนะครับเดี๋ยวมาตั้งเสาข้างกัน อ่ะนี่ครับ เชือก3 เมตรครึ่งนะครับตัวนี้ก็คือตั้งเสาข้างฝั่งละ2ตัวเสาข้างเนี่ยลุงพลซื้อมาเพิ่มนะ1 เมตร 70 เซน โอเคเสาค้ำข้างเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวลุงพลจะขึ้นเสาค้ำให้ดูนะ step ที่3มาครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ เอาตัว ห่วงเนี่ย เข้าก่อนนะแล้วก็ ผูกครับ วนขอผูกแบบ นี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวค่อยมา นี่เอาสมอบก ก่อน สมอบก25 เซนที่มากับตัวนี่เลยครับ ขึ้นโค้งแบบนี้ก่อน นะครับ ขึ้นไว้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาจัดระเบียบนะครับถ้าเรามาจัดระเบียบไปเลยเนี่ย มันจะ ยังไงพอเราขึ้นเสร็จทุกสมออันสมอบกแล้วเนี่ยยังไงเราก็มาจัดอีกทีนึงเหมือนกัน มันจะยุ่งยากหน่อย ไป สู้จัดทีเดียวไปเลยนะครับ ทำไปทีละฝั่งทุกคนนี่ครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ นี่ครับ สมอบก1ตัว ค้ำไว้ก่อนครับ ก็เหมือนเดิมครับ45 องศาโดยประมาณหรือตามสะดวกก็ได้นะ เอาให้จมดินไว้ก่อน ปึ๊บ เหมือนเดิมครับ เอาห่วงใส่ก่อนที่จะผูกเชือกนะนี่ ปึ๊บ แล้วก็ เสา การวางเสาไม่ใช่แบบนี้นะ การวางเสาต้องวางเข้า เต็นท์แบบนี้ การล้างเชือก มันจะแข็งแรงกว่าทุกคน หลุด เรียบร้อยแล้วครับวางเสา4ต้นมันจะเหลือเสาค้ำกลางอีก2ต้นนะเดี๋ยวลุงพลจะค้ำให้ดูครับตัวนี้ยาว 1.80 ม.ครับผม นี่ครับเดี๋ยวพลเอาสมอเพิ่มครับ นี่ครับ ปึ๊บ พยายามซื้ออันที่มันเรืองแสงนะครับตอนกลางคืนจะได้ไม่ เป็นอันตรายกับเพื่อนๆที่ไปกางเต็นท์นะครับ บางทีมันไม่เรืองแสงเนี่ย เด็กๆเดินมาหรือว่าผู้ใหญ่เดิน มันสะดุดนะครับ ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งดึงให้ตึงนิดนึง โอเคไป ใส่ห่วงก่อน นี่ครับ ฟึบ นี่เลย นี่ครับค้ำ ฟึบ tarp แบบเต็ม option ที่ลุงพลใช้เลยครับผมก็จะค้ำอยู่ประมาณ เสาข้างเนี่ย6ตัวครับผม ก็ตอนกลางวันเพื่อให้ลมมันเข้าครับก็เลยต้องมีเสาค้ำให้มันสูงๆหน่อย ประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้า ตอนช่วงคล้อยบ่ายเนี่ยไม่ว่าฝั่งไหนจะมีแดดหรืออะไรก็ ปรับลงได้ครับนะครับ ปรับลงได้เนี่ยครับแบบนี้ แดดมาฝั่งนี้เราก็ปรับลงประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ ค้ำเสา6ต้นพอเข้ามาด้านในนะครับ เข้ามาเลยครับแม่เข้ามาด้านในมันจะโป่งแบบนี้ครับ นะครับลมมันจะเข้า4ต้นข้างเนี่ยสูง 1.75 ม.เสากลางสูง 1.80 ม.ก็นั่งตอนกลางวันลมมันจะเข้าดีครับเนี่ยครับลองแม่ลองซูมผ้าใบ ท้าไปไหมครับลมมันจะตี ก็ถือว่า พื้นที่กว้างใช้แบบคุ้มค่าเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวลุงพลมาสรุปเทคนิคการขึ้น tarp ให้อีกทีนึงนะครับหลักๆนะครับ2 step แรกสำคัญที่สุดก็คือการขึ้นเสากลางนะครับทุกคนย้อนไปดูตอนคลิปด้านต้นก็ได้ครับก็คือ เราต้องขึ้นโครงก่อนนะครับก็ประมาณนี้ขอให้ตั้งให้ตึงไว้ก่อนยังไง ใช้ได้แน่นอนนะครับ tarp หลังคาต้องตึง แบบนี้ครับผม สู้ลมได้ก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับทุกคน tarp ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลุงพลจะมาต่อด้วยการ กางเต็นท์ให้ทุกคนดูด้วยนะครับว่าการใช้ tarp กับใช้เต็นท์ของลุงพลเนี่ยมันคุ้มค่ายังไงมาครับ อันดับแรกก็แน่นอนครับต้อง ปู ground sheet ก่อนครับ มันยังเหลือพื้นที่ใช้อีก ค่อนข้างคุ้มค่าเลยครับโอเค ground sheet เสร็จแล้วครับเดี๋ยวมาลง เต็นท์เลยครับ อย่าลืมไปดูคลิปกางเต็นท์ของลุงพลนะ สอนอย่าง ครบวิธีตั้งแต่ เริ่มต้นกางจนถึงเก็บเลยครับ ก็ฝากเข้าไปชมกันด้วยนะครับ ก็ ลุงพลแค่ขึ้นรูปให้ดูนะว่าเป็นไงลุงพลไม่ได้กาง เรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ อ่ะนี่ครับ ฟึบ ฟึบ อ่ะเดี๋ยวขึ้น tarp ของเต็นท์ให้ดูด้วย ก็คุมไปเลยครับ ฟึบนี่เดี๋ยวให้แม่น้อยช่วย นี่ครับ อันนี้ก็จะครอบ tarp ให้ดู เฉยๆนะ นี่ อ่ะเดี๋ยวเปิด หน้าให้ดูหน่อยก็ได้ รูดซิป พับไม่ค่อยเรียบร้อยนะอันนี้จะมาขึ้นรูป ให้ดูเฉยๆครับ เสร็จแล้วครับ ลุงพลจะใช้ tarp กับเต็นท์ประมาณนี้นะครับ นี่เลย โอ้ตัวนี้ครับมัน5เมตร คูณ4เมตร 4.4 เมตรนะครับ เมื่อกางเต็นท์ InStand Size L เรียบร้อย เราจะเหลือพื้นที่ใช้อีกประมาณเกือบครึ่ง tarp อะครับเนี่ยครับ เนี่ยทุกคนดู ส่วนจุดนี้ก็จะเป็นพวกวาง โต๊ะเก้าอี้นะครับ ก็ถือว่านี่คือ option ที่ลุงพล ใช้หลักๆในการกางเต็นท์เลยครับของ tarp สี่เหลี่ยมผืนผ้า Vidalido แล้วก็เต็นท์ InStand Size L ของ Vidalido ก็เป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับก็ประมาณนี้เลยครับ นี่ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับรีวิวกาง tarp สี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาด5คูณ 4.4 เมตรของ Vidalido และก็เต็นท์ InStand Size L นะครับก็ขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของลุงพลนะครับแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่องพาลูกสาวเที่ยวเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลุงพลขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย